แต่ว่าทีมนี้ผมต้องเอา ดี เค ลงไปนะ อ่า เพราะว่ามันตัวตี speed ทั้งคู่เลย ดี เค แล้วก็อาจจะต้องเอา เอา Demon ออก อาจจะต้องเอาเป็นตัวที่ถึกๆหน่อยไหมไปสู้เนาะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ อ่า เดี๋ยวปุ๊บ จริงๆเอาธาตุมืดไปรับ ไปรับบาทามันได้นะ ธาตุมืดตัวไหนเราแข็งๆพี่กับซูบอกว่ากูอีกแล้วหรือเปล่า อ่ากับซูผมไม่ได้ใส่รูนนี่แหละ แต่โอ้แต่ผมถ้าผมทำไอ้น้องลูลูที่เป็นธาตุมืดก็เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ย ผมว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ พี่วูฟพี่วูฟ เอ้ย เอาเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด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 ดีดเลือดดีดเลือด มันเป็นตัวที่ตีแรงตาม speed ด้วยผมว่า วูฟผมเอาอยู่
วูฟผมเอาอยู่
Five minutes later.
อ่า เราเอาใครก่อนดี skill นี้ก่อนแล้วกัน อ่าเอ้ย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 แรงแรง โอ้ เฮ้ย วูฟผมเอาอยู่วูฟผมเอาอยู่วูฟผมเอาอยู่ เชี่ยแรงเกิน <laughs> แมง แมง เอ้ยเอ้ย ขอ X ไม่ X ก็ได้แต่ว่าเอาไป สวย โอ้โห วูฟ เราจะจดจำนายไว้นะว่านายทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วแม่งโคตรแรง
Five minutes later.
อันนี้เปิดมาปุ๊บผมว่าเราได้เปิดก่อนเนาะพอเราเอาไอ้นี่โยน กลางอมตะให้ตัวนี้แล้วเราอันนี้โยนปุ๊บแล้วก็ยิงตัวนี้ที่เหลือ damage มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วนะพวกนี้เรายังมีเกาะอมตะอยู่ไอ้สองตัวนี้ที่เหลือมันไม่สามารถฆ่าผมได้แน่นอนนะก็ประมาณนี้ ปั๊บ เฮ้ยมันเปิดก่อน ผมว่าเราได้เปิดก่อน
ผมว่าเราได้เปิดก่อน
แต่ว่า ผมโยนผมว่าไอ้นี่ตายแน่นอนทีเดียว เลือดปกตินี่ไม่น่าโตเขาไม่ทำเลือดเยอะอยู่แล้วหรือเปล่า เห็นไหม easy เราก็โยนไปโยนมา โอ้โห เฮ้ย ผมทำอะไร มอง โอ้ยไม่ตาย ไม่ตายไม่เป็นไร แล้วเราก็โยนให้ตัวเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค ยิว โอเค โยน แล้วก็ยิง สวยงาม มียิงไหม มียิงไหม ยิงไปที่เบ้าหน้า ฮึบฮึบ ฮึบ ปั๊บ แล้วก็โยน บอกเลยว่า easy
Five minutes later.
อ่า ตีตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ โอ้ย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  อันนี้มันจะเด้งแล้วมาตีตัวนี้ แต่ผมว่า ดี เค ผมไม่ตายหรอก โอ้โห เชี่ยตกใจหมดเลย
A few minutes later.
อันนี้มันมีตายเกิดด้วย เอ่อ เอาอะไรไป เอาไปยิงเลยดีกว่าผมว่า ยิงแบบปิ้วๆ น่าจะได้ แต่ว่า อ่า อันนี้ผมใส่เป็นยิงไฟไหม โอเค ยิงไฟ อันนี้ ธาตุลม หืม เอ๊ะ แต่เรายิงธาตุน้ำนี่ <laughs> เกือบ เกือบแล้วเพื่อนๆ ผมเกือบเทอีกแล้ว เอายิงธาตุน้ำเนาะ แรงเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเปิดก่อนเราได้ไง ไอ มันหลีดเลือดไหมผมจำไม่ได้ตัวเนี้ย ยิงไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องเสี่ยงว่ะ ฮึบ โอ้โห เอา เฮ้ยมันก็เร็วเกินอ่ะ เอานี้ก่อน เหมือนจะงานหยาบว่ะเพื่อนๆ แต่ผมว่าผมเอาอยู่ เอาอยู่ ชวบ แปะ โอเค มาตีนี้ก่อนแล้วกันฮึบ เอาความรู้เข้ามา มันคงยังไม่มี มันน่าจะยังไม่มีนะหรอกมั้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวมันจะชุบหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ไป มาเป็นความรู้เลย ก็จบไปกันแล้วนะครับ สำหรับตัวไฮไลท์ศึกข้ามพิภพนะครับ ก็เออผมไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีของ Summoner War ก็พอดีวันนี้มันมีศึกข้ามพิภพด้วยผมก็เลยจะตัดมาเป็นบางส่วนเนาะที่อ่าผมตีวันนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอแหละครับ อ่าถ้าเอามาหมดเลยผมรู้สึกว่ามันจะนานเกินไป ผมลองอ่านแล้วมันประมาณครึ่งชั่วโมงผมว่าเออมันนานเกินไปสำหรับคลิปลง YouTube ผมว่าน่าจะไม่มีใครดูขนาดนั้นแหละ ก็เลยเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าศึกข้ามพิภพแล้วก็สามทางนะครับ ผมจะพยายามมาอัดเนาะแล้วก็จะพยายามเล่นให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเออเพื่อนๆดูสกอร์เนี่ยโอ้โหผมไม่อยากเปิดโชว์เลยอันล่างเนี่ยเนี่ยโอ้โหหนึ่งสี่ เออถ้า คนในกิลด์เห็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะตั้งใจตีแล้วก็ อ่าตั้งใจเล่นด้วยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรเนาะยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย